มันยังกันนิ้วมือกูเป็นไปไม่ได้เนาะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊เอมาขุดเผือกที่ถ้ำเนรมิตนะคะ แปลงนี้4 ไร่ค่ะ แปลงนี้มีแต่ จัมโบ้กับใหญ่นะคะ
เป็นราคา50ก็ค่อย10 ล้อได้เลย ราคา50ค่อย10 ล้อได้เลยเราราคา50นะ ครับ เน่า หลบ อีกตัวหนึ่ง มอสกิน เลย โอ้โหใหญ่ด้วยตัดแล้ว
ค่ะ
เยอะถือว่าเน่าเยอะเหมือนกันละ
ฮะ เน่าไหม
น่าจะเยอะ
เน่าเยอะ
มอสเลยนะ
เน่าเน่าแปลกๆ เน่าแปลกๆใส่ไม่
มันไม่เป็น
เรามีมั่ง
ก็มีมั่งอ่ะทุกแปลงอ่ะมีมากมีน้อย
จ้ะ เดี๋ยวจะไปดูหรือไง ว่าจะไป
ถามก่อนเดี๋ยวยังอยู่ตรงนี้2-3 วัน
นึกว่าถ้าจะไปก็พาไปให้สกุลพ่วงไปแต่พ่วงไม่ไหว
นะ เดี๋ยววันต่อไปก็ได้
จ้ะ
โอ้ผมบอกมัน
เขาหัวดี
แบบนี้ไหม
ก็มีอย่างนี้มั่งแล้วก็ไม่มั่ง <laughs> อย่างนั้นมั่ง
ล่ะ
ว่าไปได้แล้ว คนแรกเขาจะเน่านะจะโบ๊ะนะ ไม่เป็นไรนะ
มันก็มีมั่งอ่ะทุกแปลงน่ะ
เหรอ
ไม่มีเลยนึกแสดงว่าเก่งมาก
กลัวในทุนเข็ดไม่ใช่อะไรครับ
โอ้ขุดแค่
<laughs> เดี๋ยวในทุนโอ้โหดูแลไม่ดี
สองคันรถก็ได้ตังค์แล้ว
โอ้โหหัวเบลอเลยนะ
ใช่หัวใหญ่ทั้งนั้น
ฮะ สามหัวแล้ว นี่อีกสอง โป๊ะ
วันนี้บอกร้านว่าขอ2 คันยังไม่ให้เลยให้คันเดียว หัวใหญ่ไงถามว่าหัวใหญ่ไหมบอกใหญ่
เอ๊ะไม่มีที่นครปฐมเลย
แต่ว่าตอนนี้ใหญ่ไม่เอา ก็มี โบ๊ะมั่งไส้ซึมมั่ง มีเป็นธรรมดา มีทุกแปลง หัวใหญ่เนาะ
เขาปลูกได้แบบนี้นะ
โอ้โหถ้าปลูกแบบนี้รวยเลยอะ ปลูกได้แบบนี้รวย
ปลูกได้แบบนี้ต้องมีคนงาน
เออ
ต้องมีคนงานเราต้องมีทุน
แต่บางคนมีคนงานมีทุนก็ไม่ได้แบบนี้นะ
ไม่มีคนเอาดูแลใจใส่
เออ
หัวใหญ่เราก็จะได้
ถ้าทำอย่างเงี้ยสัก20 ไร่รวยเลย จริงๆ
ก็อย่าเพิ่งว้ามัน
มันใหญ่ไง
เขาไม่เสียไม่หายอะโห
คนเนี้ยเขาเป็นดาว TikTok นะตอนนี้3 ล้านวิวแล้ว
เลย
ใช่
คนดูไม่ใช่คนกดคนกดแต่ว่าไม่
เออคนดู
คนดูใครๆก็ดูได้
TikTok อะไรอ่ะ
กดไอ้นี้เปล่า
เพศ
กด หลาย
มีน้ำต้องใช้น้ำ ไม่ต้องใช้นี่ มีเราเล็กอยู่แล้ว เราเล็กไม่ตัว เดี๋ยวตัวใหญ่แล้วมันจะคมมันคมมัน
แกผมพูดหัก
โบ๊ะเน่าอ่ะสิ
อันนี้ไม่หักแต่ว่าต้องฟัง เบิ่งรู้นะ
น่าจะเป็นตาเสื่อ
ไม่ใช่เชื่อหรอก
เสื้อมันเน่าเน่าแล้วมันก็แห้งแข็งไปไง
ไม่ต้องถือได้
4 โลนะคะหัวนี้เอาถือเลยค่ะเจ้าของเผือก <laughs> อันนี้ ชื่อ สุกปิ่นนะคะ อยู่ภูหวายค่ะถ้ำเนรมิตค่ะ นี่หัว4 โลนะคะทำอย่างนี้ นี่ค่ะ4 โลนะคะ ดูใกล้ๆหน่อย แชมป์เผือก4 โลค่ะ
ตัวเล็กเบาๆบาง
4 โลนะคะวันนี้ขุด9เสร็จแล้วค่ะ วันนี้ขุด9 ตันนะคะ
เติมแล้วนะเนาะ
มีแต่จัมโบ้ทั้งแปลง
หนักเลย
วันนี้เจ๊เอ๋ ขุด9 ตันเลยค่ะ จัมโบ้ทั้งนั้น เจ้าของเผือกเขาทำเก่งนะคะ ทำใหญ่ทุกแปลง นี่เราขุดวันที่2แล้วนะคะ วันที่2ก็ยังไม่เสร็จต้องต่อวันที่3อีก เผือกตรงนี้4 ไร่นะคะ ก็ใกล้จะพอละค่ะเนี่ย4 ไร่
ไม่ ยันไหน
เห็นท่อตั้งไหม มันกระจกข้างรถกันมั้ง คือเจอตั้งอยู่มันเรียกมาทั้งหมดมันบัง
ว่าที่จะยุบอีกเยอะน่าจะหมดเกือบหมดนี้รถหน้าเลย
กินเลย
เดี๋ยวเราก็เข้าใหม่
อะไร
ส่วนไอ้นี่อยู่
วันนี้ขุด2 คันค่ะ คันละ4 ตัน 5 2 คันก็9 ตัน เผลอๆอาจจะ9 ตันกว่าด้วย
ไปเลยป่ะ เอาเก่งโยนขึ้นรถด้วย
เห็นสภาพของมันน่าจะเป็นแปลงโน้นได้เป๊ะ
ถ้าเป็นโล40-50 บาทรวยเลยเนาะ
เอาแล้วไงฝนลงแล้ว
อ่ะฝนตกแล้ว โธ่กำลังจะว่าเผือกเลี่ยมๆสวยๆไม่เปียกน้ำ
เหมือนแปลงลุงฟ้าที่เห็นว่าคือคนเข้า ต้องมาสู้หนึ่งแล้ว พอเท่านั้นแหละ หยุด
ตกขอให้เปียก
ตกให้เผือกมันเลอะ
โอ้ทำออกมางี้กันดีใจฮะ
ใช่จัมโบ้ทั้งแปลงเลยอ่ะ
จ้ะ ถามว่าอยู่ในนั้นก็รักษาตัวดีๆนะเหมือนเลยอะ
<laughs>
ให้ยืมให้ไหม อาจจะขึ้นแบบไหนล่ะ
นู่นไปทางนู้นไปถอยเผือก จริงๆอะวันเนี้ยว่าจะขุด12 ตัน คนงานไม่สู้สู้เป็นบางคน เลยเอาแค่9 ตันก็กว่าพอ
ร้อน
มันเหนื่อยไงขุดวันละ2 คันทุกวันทุกวันวันละ8 ตันกว่า9 ตันกว่าทุกวัน ใช่เหนื่อย
โอ้
ชื่นใจอะคนจะได้
นี่ควบเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับต้องคนละตันหกอ่ะ
ต้องคนที่ควบเลยใช่ไหม
เราไปแล้วตันสองเหลืออีก40เอง จาน เหลืออีก40ถุงเองเนี่ยเจ้ากล้าควบป่ะเนี่ย
ผมเอาด้วยมา
ควบป่ะจาน40ถุงแล้วจบเลยได้เนี่ย
ค่อยมาค่อยมา
เฮ้ยมึงใจเปล่าให้ควบเปล่า
เขาจะควบครบเลยเลขเอวเอาเลข
ครบเลย สู้ไม่เป็นไรแล้ว
จะเอาอีก40 บาท
จบเลยรอบเดียวไง
นี่จะเอาได้นะ
เอาเบิ้ลได้น่ะ
ได้ป่ะ
ได้ไหม
ไม่เขาจะเบิ้ลไหนอ่ะ
นี่ขาหมดแล้ว
เอากูคนแล้วนะอ้าว
40คือจบแล้วนี่จบเลยนะ
อ้าวแต่ผลมารถเหล็กไปเลย
ใส่ไปใส่ไป40ถุงนึง
อีกอันนึงอีกอันนึง
ไปแน่
จะไปยืนทั้งหมดอาจารย์ จะไปยืนทั้งหมด
ลอกหอยค้าเด็ด
นะเรื่องเหรอ
จะเด็ดนะลงแตกกองเนี่ยมาเนี่ย
เฮ้ยจะฆ่าเด็กหรือจะฆ่าคนแก่
เอาให้หมดกองไปเลย
เฮ้ยเจ้าถามผมพี่เฮ้ยเอาหมดกองว่ะ
ช่วงนั้นเหมือนกอง
ทำให้เด็กดู
ป่าจะเข้าโม่ป่ะ
มันก็ชอบดูด้วย
ป่าจ้ะ ถ้ากองแรกมันเป็นป่า
ตรงไหน
นั่นแหละตรงมันหายมันงานอยู่บ่ แม่ ป่า
เลข 0นี่คือจัมโบ้นะคะ เนี่ยคือจัมโบ้ หัวละ3 โล4 โล2 โลกว่า
ไปถึงที่ถอดผ้ากับไปซักผ้าซักผ้าที่พี่ก็มาอาบน้ำอาบน้ำเสร็จพี่ก็ไป
ขาจับขาเป็นชั่วโมงไหม ปั้นผามันไปใช้พวกไปด้านไงพวกนั้นนะ
ปั้นผ้าก็สีได้ถึงน้ำแฟบตรงนี้สองน้ำ บริษัทสีได้ใช้น้ำยาผสมคน อีกสอง น้ำโอเค
วันนี้ได้9 ตันนะคะ
เองปั้นน้ำเปล่าอย่างเดียวแต่เสื้อไม่ต้องปั้น
2 คันรถ คันละ4 ตัน 5
เสื้อไม่ต้องปั้นน้ำเปล่าหรอก
คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ช่วยติดตามเจ้เอ๋เผือกหอมในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ใน YouTube ก็มีนะคะ ใน YouTube แล้วก็เพจ ค่ะ ช่วยติดตามต่อไปนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้เอ๋ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ